โอเคครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ซึ่งคลิปวิดีโอในวันนี้เราก็อยู่กับเกม brawl stars นั่นเองนะครับ แน่นอนว่าเราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับอ่า brawler ตัวใหม่นั่นเองนะที่ใกล้จะเข้ามา มีชื่อว่าแองเจโร่นั่นเองนะครับ ซึ่งก็แน่นอนว่ามีการเปิดขายล่วงหน้าแล้วนั่นเองนะสำหรับแองเจโร่ราคาก็จะอยู่ที่ ห้าร้อยสี่สิบเก้า บาทเลยนั่นเองนะครับ บอกเลยว่าครึ่งพันเลยนะ เอาตรงๆค่อนข้างที่จะรุนแรงเอาเรื่องเลยนะสำหรับทางด้านราคาสูงมากนั่นเองนะครับ มาดูสิ่งที่เขาแจกกันเลยดีกว่านะครับ ถ้าคุณซื้อในราคา ห้าร้อยสี่สิบเก้า บาทนะครับ ก็แน่นอนว่าจะได้แองเจโลแล้วก็อีโมจินะ แล้วก็จะได้ skin ด้วยนั่นเองนะครับ เอออาจจะคุ้มค่าก็ได้นะสำหรับใครเป็นสายเก็บอ่าเก็บ brawler เก็บ skin เนี่ยก็แนะนำว่าจัดได้นั่นเองนะ ห้าร้อยสี่สิบเก้า บาทนั่นเองนะครับ ส่วนผมเนี่ยจะรอมันเข้าแล้วกันนะ เพราะว่าผมมีอ่าไอ้พวกบัตรฟ้าเนี่ยพอสมควรเลยนะ น่าจะพอใช้อยู่สำหรับแองเจโลที่เป็นระดับ epic ไม่น่าจะจะใช้เกิน สามพัน นะ เออ แต่ถ้าใช้เกินนี่ถือว่าเราซวย เออ โอเค มาดูทางด้านรูปลักษณ์ของแองเจโลกันเลยดีกว่านะแองเจโลเนี่ยเป็นนักแม่นปืนระดับ epic นะ รูปลักษณ์เนี่ยก็คือทรงผมนะครับ จะเป็นสีเขียวๆเข้มนะอ่ามีอะไรแง่งๆอยู่บนหัวด้วยนั่นเองนะ ไม่ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะ อืม แต่ว่ามันสายได้ด้วย <laughs> โอเค ทางด้านสีผิวเนี่ยก็จะเป็นสีเขียวเหรอ เขียวอ่อนๆเหรอมั้ง เออ ออกไปทางสีครีมๆเหรอมั้งครับผม ส่วนทางด้านตัวเนี่ย เอ่อ ตัวของแองเจโลเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นชุดหรือว่าเป็นสีผิวของแองเจโลนะ เออ เพราะว่ามัน มันคล้ายๆกับใบหน้าของแองเจโลเลยนั่นเองนะ อาจจะเป็นสีผิว หรือว่าอาจจะเป็นชุด อันนี้ผมไม่แน่ใจ ก็ลองเดาๆกันดูได้นะครับ แน่นอนว่ากางเกงนี่บอกเลยว่าห่มน้อยมากเลยนะ มีใส่ใส่กางเกง กางเกงอะไรไม่รู้นะ เออ สีเขียวๆ แล้วก็มัดเชือกไว้แค่นั้นเองนะ เออ แล้วก็ทางด้านหลังเนี่ยก็จะมีลูกศรของธนูนั่นเองนะ แล้วก็จะมีปีกนั่นเองนะ เออ ส่วนอาวุธของแองเจโลเนี่ยจะเป็นธนูนะครับ มาดูข้อมูลคร่าวๆกันเลยดีกว่านะครับ แองเจโลเป็นผู้อยู่อาศัยในบึงแห่งรักที่เป็นยุงในร่างของคิวปิด เขาบินวนเวียนรอบคูคลองมองหาคู่รัก เพื่อทำให้พวกเขาลุ่มหลงด้วยเสน่ห์ที่ไม่อาจต้านทาน แม้ว่าจะต้องใช้ของแหลมๆกระตุ้นก็ตาม ของแหลมๆนี่เหี้ยอะไรวะเนี่ย <laughs> กูอยากรู้เหลือเกิน <laughs> โอเค ค่าสถานะ brawler นะครับ พลังชีวิตพลังหนึ่งนะ โอ้ย โอ้ พลังหนึ่ง พลังหนึ่งของแองเจโลนะครับ ก็จะอยู่ที่ สามพัน นั่นเองนะครับ ความเร็วในการเคลื่อนที่เร็วมาก พลังโจมตีเล็งเป้านั่นเองนะครับ กดค้างปุ่มเล็งเพื่อชาร์จการยิงของคุณ ซึ่งบอกเลยว่าการเล็งเนี่ยก็คือจะต้องกดค้างค้างไว้นั่นเองนะ เพื่อที่จะทำให้ damage ของแองเจโลเนี่ยมันแรงนั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าเราไม่กดค้างเนี่ย damage เบามากนะ ความเสียหายจะอยู่ที่ สองพันสองร้อย นะครับ ถ้าเป็นพลัง สิบเอ็ด เนี่ย damage น่าจะอยู่ที่ราวๆ สี่พัน ได้มั้ง น่าจะแรงมาก อืม ระยะไกลมาก ความเร็วในการบรรจุกระสุนเร็วมากนั่นเองนะ อ่ะ เจ้าตัวแองเจโลเนี่ยมีคุณสมบัติด้วยนะครับ ก็คือ brawler ตัวนี้สามารถเคลื่อนที่เหนือน้ำได้นั่นเองนะ เป็นความสามารถเดียวกับอีฟเลยนั่นเองนะครับ อาจจะเพราะว่าแองเจโลมีปีกก็ได้นะ เออ ส่วนถ้าไม่ตายเนี่ยจะเป็นยินดีต้อนรับสู่บึงนั่นเองนะครับ แองเจโลสร้างควันพิษที่สร้างความเสียหายให้กับศัตรูเป็นระยะเวลา ศูนย์ ศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ แปด วินาที เมื่ออยู่ในควันธนูของแองเจโลจะอาบพิษซึ่งจะสร้างความเสียหายเพิ่มเติมตามระยะเวลา โอเค เดี๋ยวเราไปลองใช้กันเลยดีกว่านะ โอเคครับ มาดูทางด้านการเคลื่อนไหวนะ บอกเลยว่าเคลื่อนไหวค่อนข้างไวนะ เอาไปเล่นศึกประจันหน้าแบบคู่เนี่ย ด่านกว้างๆเนี่ยน่าจะ work นะ บอกเลยว่ายืนยิงแบบระยะไกลเนี่ย โอ้โห เจ็บแน่นอนนะ การโจมตีปกตินะครับผม ถ้าเราไม่ไม่ไม่กดอะไรนะ กดแค่การโจมตีเฉย damage จะอยู่ที่ราวๆสองร้อยนะ เออ เนี่ยเห็นไหม แถมแม่งไม่เท่ากันด้วยนะ damage เพราะว่าที่มันไม่เท่ากันเนี่ย ก็คือมันจะรุนแรงตามที่เรากดแช่นั่นเองนะ อย่างเช่นถ้าผมกดแช่ปุ๊บ แล้วยิง เห็นไหม damage จะแรงขึ้น ถ้าผมกดแช่อีก ปุ๊บ มันก็จะแรงขึ้นนั่นเองนะ ซึ่งแน่นอนเวลาที่เรากดแช่เนี่ย มันจะได้ยินเสียงตึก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 ด้วยนั่นเองนะ เออ นี่ มาดูทางด้านการโจมตีหน่อย ลูกศรนี่ก็ค่อนข้างสวยเลยนะ เออ นี่ขนาดยังไม่ใช่ skin นะ ผมว่ามันโอเคเลยนะ ทางด้าน อ่า เอฟเฟกต์ อ่า ปิ้ว เห็นไหม มาดูทางด้าน อ่า เจ้าไอ้นี่เลยดีกว่านะ นี่
Bayou Breeze by Angelo.
เห็นไหม ก็คือจะเป็นวางวงบ่อนะ ตรงตัวเลยนะ วาง วาง วางปุ๊บ ก็จะทำ damage ครั้งละห้าร้อย เห็นไหม แต่ว่าถ้าแองเจโลเนี่ย วางตรงตัวตัวเองปุ๊บ แล้วก็ยืนอยู่ตรงอ่าพิษเนี่ย เวลายิงใส่ศัตรูเนี่ย มันจะติดพิษนั่นเองนะ เห็นไหม เห็นไหม ประมาณสี่ครั้ง damage สองพันเลยนะ เออ บวกกับ damage ที่เราโจมตีไปเนี่ย เนี่ย แบบชาร์จเต็มปุ๊บ แล้วก็ได้ถ้าไม่ตาย แล้วก็แบบเนี้ย ดูดู ปั๊บ นี่ แล้วก็ลดพิษพิษพิษอีก ผมบอกเลยว่า โอกาสตายเนี่ยสูงมากเลยนะ ต้องเล็งดีๆด้วยนะครับคุณผู้ชม บอกเลยว่าเอาไปเล่นศึกประจันหน้าเนี่ยผมว่า work ตัวเนี้ยผมว่า work ถ้าไปเล่นสามสามนี่อาจจะอาจจะต้องอยู่ไกลๆประมาณหนึ่งนะ เอออาจจะอาอาจจะต้องมีเพื่อนร่วมทีมที่อ่าอยู่ด้านหน้า คอย support เราให้เราโจมตีนะ คอยคอยป่วนศัตรูอ่ะอ่า แต่ผมว่าเอาไปเล่นศึกประจันหน้าน่าจะ work นะ เพราะว่า map มันกว้างดีนะ แถมน่าจะเหมาะกับแองเจโลที่เป็นสายโจมตีระยะไกลด้วย โอ้โหเหมาะกับผมเลยแหละ เออ อ่ะ แน่นอนว่า ก็คงประมาณนี้แล้วกันนะ ทางด้านอุปกรณ์เสริมแล้วก็ อ่า พลังดวงดาวเนี่ย ผมจะยังไม่รีวิวแล้วกันนะ เพราะว่าผมยังไม่มีนะ เออ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับคุณผู้ชมนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะ